ครับสวัสดีครับ
อ๋อ ทำหนูใต้ป่ะ
ใส่แบ่งเฉลี่ย
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไปช่วยชาวบ้านกันครับ
ชาวบ้านครับ เอาวะ
ต้องได้แต่คนนี้เยอะนะ
อ๋อ
ระวังเชือกนะคะระวังเชือก
ต้นกระจายพูดดีกว่า
ทองแตกเลยนี่
1 2 3หลังครับ
สามล่างเอาล่างละทุ่งนะครับ
ครับ
จากท่านผู้ว่าสุพรรณ
จากท่านผู้ว่าครับ
ครับครับ ป้องกันสุพรรณด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมจากในนามผู้ว่านะครับชุดปฏิบัติการพิเศษกองรักษาดินแดนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จากจังหวัดสุพรรณครับจากงานป้องกันกองอาสารักษาดินแดน
ของกลุ่มอสครับผม
ครับครับเอางั้นผมวางไว้นี่ก่อน
ไว้เรื่อยๆครับ
ได้ใครมีท่องเครื่องเอามาเครื่องนึง โอ้จากสารกลางครับชุดป้องกันจังหวัดกองอสครับ ยายเถอะครับจากจังหวัดสุพรรณนะครับจากท่านผู้ว่านะครับกับกองอาสารักษาดินแดนหน่วยงานป้องกันจังหวัดครับ จังหวัดนะครับจากท่านผู้ว่านะครับหน่วยงานป้องกันจังหวัดกองอาสารักษาดินแดนนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับทำอะไรนะพี่แกผักบุ้งเหรอ
เดี๋ยวบ้านได้ก็ได้แล้วบ้านไม่ได้
แดงมาโอ้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ
ถามกันแล้วเมื่อกี้เขาบอกไม่ได้
มาลำนี้มีแต่คณะตลกของอสกองอส ของผู้ว่าให้มาแจก ขอบคุณครับป้า
ดีใจแล้ว
ครับพอดีท่านมอบหมายให้หน่วยงานป้องกันจังหวัดนะครับโดยอสชุดปฏิบัติการพิเศษมามอบของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้พี่ตรงนี้มีสามหลังค่ะแล้วมันมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่
นับยังนับไปครับ
บ้านแหลม
บำบัดบ้านแหลมเนาะ
โอ้นี่เรามาถึงบ้านแหลมสมุทรสาครเลยสมุทรสงครามเลย
ครับพี่จากท่านผู้ว่านะครับเล็กๆน้อยๆครับผม จากท่านผู้ว่านะ ครับผม
ตาอายุเท่าไหร่
ตาอายุเท่าไหร่เนี่ย80โอ้เก่งจังเลยพายเรือ
พายเรือ
ฮะยังอยู่
ตรงนี้หมู่อะไรครับ ตรงนี้หมู่อะไรฮะ หมู่หนึ่งหมู่แปดบาง
8 หมู่ 3
อันนี้ตำบลอะไรครับ
บางใหญ่
บางใหญ่